ฟังแล้วขนลุก บทน้องอุ๋งอิ๋งวันนี้ ภาพยนตร์เรื่อง คายอ้อ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อย กันได้ฟังคือกันเนาะครับผมเนาะ ก็ตามที่เราติดตามพี่น้องมื้อนี้หลายๆคลิปเนาะครับผมเนาะหลายๆช่อง ได้ถ่ายคลิปอยู่กองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อมาพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮามื้อนี้ก็ ไปร่วมฉากเนาะครับผมเนาะไปเข้าฉาก แล้วบทอีหล่าน้อยเฮามื้อนี้พี่น้องบอกได้เลยว่า น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มีคลิปออกมาเนาะครับผมเนาะหลายๆคลิปที่อีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กำลังซ้อมบทอยู่พี่น้อง บทของอีหล่าน้อยเฮาวันนี้เนาะพี่น้องน่าจะเป็นบทที่ อีหล่าน้อยเฮาต้อง อ่าเอิ้นว่าจั่งใดพี่น้องเป็นบทคล้ายๆบทสู่ขวัญ บททำพิธีเนาะครับผมเนาะซึ่งบอกได้เลยว่า ฟังแล้วพี่น้องขนลุก แค่บทนี้บทเดียวที่อีหล่าน้อยเฮาท่องอยู่นี่เนาะครับผมเนาะกะดึงความสนใจของ เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าน้อยเฮาได้เป็นจำนวนมาก หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ว่า เตรียมตัวซื้อบัตรเข้าโรงหนังแล้วเพราะจะไปฟังอีหล่าน้อยเฮาในบทนี้เนาะครับผมเนาะหลายคนบอกว่าได้ยินส่ำนี้ก็ขนลุกแล้วว่าซั่นเด้พี่น้อง บทนี้ เสียงอีหล่าน้อยเฮาจะขนลุกปานใดบ่าวอีสานขออนุญาตเนาะครับผมเนาะนำคลิปสั้น ของทางช่องนางเอกออมแอมใครอยากดูแบบเต็มๆสามารถเข้าไปเบิ่งที่ Facebook เนาะพี่น้องของทางนางเอกออมแอม ละไมแสงทองได้เนาะครับผม และอีกหลายๆช่องที่ถ่ายอีหล่าน้อยเฮา ตอนกำลังท่องบท จะขนลุกปานใดอยากพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปนี้นำกันเดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันต่อนะครับผม
เยี่ยมสิขอ การสิวานเจ้าให้ลำแยง อันว่าเหลวลวงแก้วหายอ้อใหญ่ให้หลีขับตาม ข้าจันโหยไป ผู้กูใหญ่
แม่นอยู่ทางนอก
เพียงฟ้า มันมาลายอขึ้นเทิงเล่ากองไข่หน่วย สวยหยิบตองจองอยู่เทียนเล่มดอกแห่งงาม คืออันนี้อันบงบงอยู่ตรง จังว่า ตางตกนกเดียม เยี่ยมสิขอ การสิวานเจ้าให้ลำแยง
ครับเป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง แค่ได้ฟังแบบตอนอีหล่าน้อยซ้อมบอกกันเลยว่าหลายคนขนลุกพี่น้อง เสียงอีหล่าน้อยเรามันกังวานแหมพี่น้องแล้วก็หางเสียงของอีหล่าน้อยบอกกันเลยว่าทำให้ชวนขนลุกและที่สำคัญเลยพี่น้อง เราเห็นถึงความตั้งใจของอีหล่าน้อย ความพยายามของอีหล่าน้อย ในการท่องบทเนาะครับผมเนาะในการท่องบทนี้ก็แล้วกัน บ่าวอีสานเอิ้นบ่ถูกเนาะครับผมเนาะว่าเป็นบทไหว้ครูบทอ่าทำพิธีเนาะครับผมเนาะอิหยังอันนี้ผู้ใดรู้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้พี่น้อง บทแบบนี้เราอาจจะเห็นแบบยามสู่ขวัญเนาะครับผมเนาะอ่าแม่นบ่พี่น้องบทสู่ขวัญอ่ายามทำพิธีแบบอ่าสู่ขวัญเอิ้นขวัญอ่าทำพิธีมงคลบ่พี่น้องอ่าต่างๆไหว้ครูก็จะเป็นแบบทำนองคล้ายๆกันอ่าเป็นบทคล้ายๆกัน อันนี้บ่าวอีสานเอิ้นบ่ถูกอีหลีไผรู้คอมเมนต์กันเข้ามาแหน่เนาะครับผม ซึ่งเชื่อว่าหลายคนได้ฟังอีหล่าน้อยเราซ้อมแล้วขนลุกไปตามๆกันพี่น้องหลายๆคอมเมนต์เนาะที่เข้าไปคอมเมนต์ทางช่องของอ่าอ๋อมแอ๋มละไมแสงทองนั่นคือช่องของอ่านางเอกอ๋อมแอ๋มเนาะครับผมเนาะ Facebook ก็ไปในทิศทางเดียวกันพี่น้องอ่าว่าขนลุกว่าซั่นเดะอ่าขนลุกเก่งมากๆสะออนเสียงคือมีมนต์ขลังแท้นี่ล่ะพี่น้องเสียงอีหล่าน้อยเราบอกกันเลยว่าแฝงด้วยมนต์ขลังเนาะครับผมเนาะนี่แค่ซ้อมเด้พี่น้องเวลาแสดงจริงเวลาทำแบบจริงๆถ่ายเป็นหนังออกมาถ่ายเป็นฉากออกมาจะปานใดเนาะครับผมเนาะอันนี้เฮ็ดให้น่าติดตามเด้อพี่น้องยิ่งทำให้ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อน่าติดตามแบบทวีคูณเนาะครับผมเนาะสำหรับบทนี้ของอีหล่าน้อยบอกได้เลย เปิดแล้วร้องหมอลำเด้ออุ๋งอิ๋งเป็นตาฮักแท้ว่าซั่นเด้เป็นกำลังใจให้ลูกสาวและทีมงานทุกท่านอ่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้ออ่าน้องทำได้อยู่แล้วสู้ๆนะครับผมเนาะผมก็เชื่อว่าอีหล่าน้อยเฮาทำได้อยู่แล้วขนลุกตามเสียงที่หนึ่งขนลุกอ่าฟังเสียงน้องแล้วขนลุกคายอ้อน้องแรงมากว่าซั่นเด้พี่น้องแค่เสียงยังขนลุกแล้วว่าซั่นเด้อ่าขนลุกยาวๆเสียงมีมนต์ขลังคักอ่าขนลุกเลยนะครับผมเนาะคอมเมนต์บอกเลยว่าไปในทิศทางเดียวกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปในทิศทางเดียวกันพี่น้องเสียงอีหล่าน้อยเฮามีมนต์ขลัง อ่า พอประกอบกับบทนี้อีกเนาะครับผมเนาะ ยิ่งเข้าทางอีหล่าน้อยเรา เสียงอีหล่าน้อยเรากังวานมีมนต์ขลัง เฮ็ดให้ขนลุก ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้น่าติดตามเป็นทวีคูณ บอกได้เลย แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยเราบ่พลาดอย่างแน่นอน ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ หลายคนบอกว่าเบิ่งแค่นี้ได้ยินอีหล่าน้อยซ้อมแค่นี้ก็เตรียมตัวไปซื้อบัตรอยู่หน้าโรงภาพยนตร์แล้ว รอไม่ไหวแล้วเข้าโรงวันไหน อ่า เข้าฉายมื้อใดจะไปซื้อบัตรเพื่อเบิ่งฉากนี้ว่าซั้นเดะ หลายคนถึงกับคอมเมนต์แบบนี้อีหลีพี่น้อง อันนี้เราบ่ได้อวยเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานพูดตามความรู้สึกของตัวบ่าวอีสานเอง ส่วนใครมีความรู้สึกยังไง อาจจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกับบ่าวอีสานก็ได้ อาจจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกับคอมเมนต์ก็ได้ อันนี้เราบ่ได้ว่ากัน แต่ที่บ่าวอีสานมาเฮ็ดคลิปนี้คือพูดถึงความรู้สึกของตัวเองเนาะครับผมเนาะ เมื่อได้ฟังเสียงอีหล่าน้อยแล้วก็บทของอีหล่าน้อยเราน่าสนใจขนาดไหน บ่พลาดอย่างแน่นอนพี่น้อง ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ ให้อีหล่าน้อยเรา ให้ทีมงาน อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้บอสโจ ให้ทีมงานนักแสดง ให้ ให้ทีมงานผู้กำกับเนาะครับผมเนาะ เพื่อสร้างหนังเรื่องนี้ อ่า เป็นวัฒนธรรมของอีสานพี่น้อง เป็นรากเหง้าของคนอีสานแบบจริงๆจังๆเนาะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าดูและน่าชมมาก และอยากให้ผลงานเรื่องนี้ออกมาไวๆ อ่า แฟนคลับ เอฟ ซี ตั้งตารอแล้ว ตั้งตารอบ่ไหวแล้วเนาะครับผมเนาะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ พี่น้องล่ะ มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ ได้ยินเสียง ได้ฟังเสียง แบบขนาดเสียงแบบเสียงไกลๆเด้พี่น้อง บ่ได้แบบเสียงแบบ อ่า ใกล้ๆเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มีแบบเสียงแทรกนำ เราก็ยังขนลุกปานนี้ ถ้าแบบเสียงของอีหล่าน้อยแบบเพียวๆเลย เสียงของอีหล่าน้อยเราแบบชัดเจนเลย จะขนาดใด อยากฟังแล้ว อยากเบิ่งแล้ว สำหรับความรู้สึกของบ่าวอีสาน พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ คอมเมนต์ถึงบุคคลอื่นพี่น้อง ถึงบุคคลที่สอง บุคคลที่สาม ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมเนาะ เราอยากให้คนอื่นให้เกียรติเรา ให้เกียรติลูกสาวเรา เราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม